สวัสดีครับคุณผู้ชม พบกับผมอีกครั้งนะครับในรายการคุยกับดร.วัลลภ ในวันนี้ก็จะพูดต่อจากเมื่อวานนะครับเรื่องของการ ฟื้นฟูขวัญและเพิ่มพลังชีวิตใหม่ ที่น้ำทะลักท่วม ในครั้งนี้ ไม่อยากพูดถึงครับว่าเป็นภัยธรรมชาตินะฮะเป็นภัยคนทำลายชาติด้วยนะครับ ซ้ำเติมอย่างรุนแรง ก็ทำให้ยิ่งเกิด การสะเทือนขวัญแล้วก็สร้างอะไรบางอย่างให้เกิดขึ้นในเร็วๆนี้นะฮะแต่เรามัวแต่ตื่นตระหนกตกใจอะไรก็ไม่มีประโยชน์ต้องตั้งอยู่ยังมีสติรู้สึกรู้ตัวอย่างน้อยตอนนี้4กลุ่มนะครับคือที่กรุงเทพ กำลังตื่นตระหนก ที่น้ำตอนนี้เราไม่เคยฟังเรื่องข่าวดีว่าที่อยุธยากับนครสวรรค์น้ำเริ่มลดเลยฮะ แล้วก็ผ่าน3วันนี้ก็คือทุกอย่างเป็นปกติแล้ว แต่3วันนี้จะมีเหตุการณ์รุนแรงที่สุดใน ประเทศไทยก็ได้นะครับ ทั้งภาคใต้ทั้งภาคทุกอย่างทั้งก็จะสร้าง ทุกอย่างให้เป็นหาอย่างที่ว่าควบคุมไม่อยู่เมื่อกับโทมา เนี่ยย้ำอีกครั้งโทมาแปลว่า สะเทือนขวัญแปลว่า มีภัยที่รุนแรงหรือร้ายแรง จากภายนอกนะฮะ เข้ามากระทบกระเทือน ร่างกายเราจนทั้ง ระบบเส้นประสาทอัตโนมัติหรือระบบ เส้นประสาทอัตโนมัติที่ว่า Autonomic Nervous System นะฮะคือทำงานอย่างอัตโนมัติเนี่ยมันแปรปรวนเช่นหัวใจมันไม่ต้องคิดนะทำงานของมันอย่างอัตโนมัติระบบการย่อยระบบการหายใจระบบเลือดลมไหลเวียนนี่คือระบบอัตโนมัติหมดที่ว่า Autonomic Nervous System มันแปรปรวนก็ส่งผลทำให้กระบวนการของอารมณ์ความรู้สึกนึกคิดและพฤติกรรมทั้งหมดแปรปรวนแปรเปลี่ยนไปได้ ผู้ที่ เริ่มมีอาการโทมา นะฮะก็คือจะมีปัญหาเรื่องนอนไม่หลับหลับไม่สนิท ฝันร้ายนะครับตื่นผวาตกใจง่ายนะ เมื่อกี้อยู่ๆเนี่ย วันนี้ก็ไปช่วยนะอยู่ๆเปิดประตูเข้ามาถึงคนดังเดินยังอยู่นะพวกที่เป็นจิตอาสานะจึงพอเข้ามา <coughs> ตกใจหมดเลยฮะนี่คือเรียกว่า ขวัญผวาหรือ ขวัญเสียแล้วฮะนะครับ ก็วันนี้ก็จะมาพูดถึงในช่วงแรกนะฮะเรื่องของ จะต้องทำอย่างไรก่อนแล้วช่วงหลังช่วงที่สองจะมีเปิดวิดีโอ นะที่ดร.ปีเตอร์ลวินได้ส่งให้ผมโดยตรงนะฮะเมื่อ สองสามวันก่อน ที่ส่งลูกน้องไป รักษา เด็กญี่ปุ่น นะฮะตอนสึนามิ เราจะได้มองแบบเดียวกันฮะสึนามิหรือแผ่นดินไหวน้ำท่วมหรือว่าเป็นโทรมาจากนั้นสะเทือนขวัญว่าคืออะไรนะครับ ก็เปิดภาพดูนะฮะ ที่ภาษาอังกฤษเรียกว่าฟื้นฟูขวัญเปิดภาพเลยนะฮะ เสริมสร้างพลังชีวิตใหม่ ผมมาแปลมาจากของภาษาอังกฤษว่า healing trauma นะฮะคือฟื้นฟูขวัญ restoring the wisdom of the body นะฮะ เมื่อกี้ปีเตอร์ดาวินเก่งมากใช้คำว่าสร้างเสริมสร้างความอัจฉริยะของร่างกายกลับคืนมาใหม่มันซ่อมแซมได้ร่างกายนะฮะโดยเฉพาะประสาทสมอง นี่คือเจ้าตำรับ ที่ดังมากสุดในโลกนะฮะ The founder of somatic experiencing ย่อง่ายๆว่า SE ภาษาไทยถ้าแปลก็แปลว่าการเทคนิคการรู้สึกตัวใหม่นะฮะผมแปลของผมนะฮะ ปีเตอร์ลาวินนี่จริงๆก็คือเป็นคนเก่งมากตั้งแต่เป็นนักจิตบำบัดนะฮะเป็นนักสะกดจิตนักฟื้นฟูขวัญอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็สุดท้ายก็มาตั้งทฤษฎี ตั้งวิธีการของเขาเองว่า SE ซึ่งดังไปทั่วโลกครับเพลินโชคดี ที่เป็นพี่เขยผมโดยตรง ก็มาช่วยตอนสึนามินะครับ ใครที่สนใจก็เปิดเข้าไป ดูบทความนะฮะวิธีการแก้ไขเรื่องสะเทือนขวัญได้นะครับแต่วันนี้สอนให้เข้าใจนะฮะ ว่าคนที่เราจะรู้เนี่ยคนที่มีขวัญเสียเนี่ย จะเกิดอาการเหล่านี้รอบวงเลยนะฮะเราจะสังเกตได้คนที่ขวัญเสียจะหายใจไม่เต็มนั้นเหลือเกินฮะที่ได้เรียนทราบนะฮะเอาดูอาการแรกคือวิตกกังวลกลัวนะฮะแล้วก็หมกมุ่นแยกตัวฮะคือเม่อลอยไม่อยากพูดจาใครนะฮะนอนไม่หลับฝันร้ายโกรธง่ายนะก้าวร้าวนะหายใจสั้น นะอึดอัดหรือว่าอารมณ์แปรปรวนนะฮะ แล้วต่อหน้าคนไม่อยากอยู่กับใครฮะรู้สึกพูดอะไรไม่ออกพูดซ้ำๆอะไรเงี้ยนะ ลายใจมีปมด้อยรู้สึกว่าตัวเองสูญเสียไปหมดแล้วไม่มีอะไรเหลือไม่ไว้วางใจใครฮะตอนนี้จิตวิญญาณเสียมากนะฮะมนุษย์จิตวิญญาณเราจะมี5ตัวคือศรัทธาในชีวิตนะเคารพชีวิตผู้อื่นนะหรือเคารพสิทธิเคารพชีวิตของสัตว์ทั้งหลายนะฮะรวมทั้งมนุษย์ด้วยกันสัตว์ทั้งหลายนะครับ แล้วก็มีความรักนะ แล้วก็มีการช่วยเหลือซึ่งกันและกันเอื้อทอนต่อกันหรือว่าพึ่งพาอาศัยกันคือเป็นสัตว์สังคมนะฮะ และอันที่5สุดท้ายคือไว้วางใจมองโลกแง่ดีมีความหวังนะฮะเพราะฉะนั้นตอนนี้เราไม่ไว้วางใจรัฐบาลไม่ได้นะฮะต้องไว้วางใจ นะครับ แล้วก็ไว้วางใจซึ่งกันและกันไว้วางใจตัวเองด้วย นะถ้าไม่ไว้วางใจตอนนี้คือไม่เชื่อใจเลยก็แปลว่าเรากำลังขวัญเสียนะครับก็หาที่พึ่งไม่ได้นั่นเอง อันที่ต่อไปคือหวั่นไหวไม่มีสมาธินะครับนี่คือ ที่เขาค้นพบมาว่าโชมาหลังจากปล่อยนานจะกลายเป็นสมาธิสั้น แล้วก็จะเริ่มไปแก้ไขโดยซ้ำเติมมากขึ้นคือติดยาติดเพศติดเกมติดการพนันติดอะไร108,900นะฮะก้าวร้าวทำลายถ้าก้าวร้าวออกได้ก็จะ ทำลายผู้อื่นโดยตรงนี้เห็นชัดเจนมากหรือ Facebook กันฮะดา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 พวกนี้คือมีโชมาดูนะฮะ แต่ถ้าก้าวร้าวออกไม่ได้ก็จะก้าวร้าวในคือจะทำลายตัวเองอันนี้อันตรายมาก แล้วก็อันสุดท้ายคือซึมเศร้าซึมเศร้าเป็นโรคที่หนักสุดฮะโรคเอยจะไม่อยากอยู่สิ้นหวังนะฮะคือตั้งแต่ช่วยตัวเองไม่ได้แล้วก็สิ้นหวังแล้วก็ไม่ไว้วางใจใครละกระทั่งตัวเองนะฮะไม่มีความรักไม่มีอารมณ์ความรู้สึกใดๆแล้วก็ไม่ค่อยเคลื่อนร่างกายใดๆเลยคือซึมเศร้านะฮะใบหน้าไร้อารมณ์นะฮะ แล้วก็มาดูการทำงานของเส้นประสาทนะครับ เส้นประสาทปกติไอ้ขวัญสีเนี่ยอย่างนี้ปกติถ้าปวดขวัญปกตินะมันจะขึ้นลงเนี้ย ภาษาอังกฤษว่า sympa แต่เวลาเราหายใจเข้ามันก็เส้นประสาทก็ตื่นตัวนะว่า sympathetic พอจะออกก็ผ่อนคลายนะด้วย parasympathetic ที่ในวงการยาชอบใช้ว่าพารานะฮะก็ทำงานแบบนี้ก็คือ สม่ำเสมอนี่คือ ANS Autonomic Nervous System นะครับ แต่ในภาวะ trauma เนี่ยเรามองข้างหลังตรงนี้ฮะเอาเรียนมาจากของฝรั่งโดยตรงนะฮะที่มีสองคนที่จบมาทางนี้ฮะคือ ผมกับดร.จิตตาดุษฎีเมธา The Role of Nervous System นะครับ ในภาวะ trauma เราดูนะฮะมันจะมีเข้ามาตรงนี้พลังท่วมท้นเข้ามาในชีวิตเรานะฮะ ก็คือ เส้นประสาทเนี่ยปกติถ้าอยู่ตรงขอบนี้นะฮะ มันยังไม่ผิดปกตินะครับไม่ผิดปกติ ดูตรงนี้ไม่ผิดปกตินะ แต่ถ้าหากว่ามันผิดปกติคือมันมีพลังทำงานและพลังท่วมท้นมามันวิ่งอย่างนี้แหละ มันวิ่งแบบขึ้นลงแบบนี้นะครับ ถ้าหากขึ้นบนแล้วค้างอยู่ข้างบนมันก็จะมีคำว่าเส้นประสาทตึงหรือ เส้นประสาทตื่นตัวนะครับก็ทำให้นอนไม่หลับเนี่ย มันคิดอะไรร้อยแปดพันเก้าอารมณ์มัน ท่วมทะลักเนี่ยฮะบำบาง่ายระมัดระวังสูงระวังทั้งระแวงระแวดระวังระแวงนะฮะนอนไม่หลับอารมณ์ร้อนหงุดหงิด อารมณ์ร้ายนะฮะ ถึง คลั่งถึงขั้นคลุ้มคลั่งอาละวาดเลยก็ได้ มีอาการวิตกกังวลตลอดเวลาย้ำคิดย้ำทำนะคิดแล้วต้องการแน่ใจแน่ใจทั้งเบื้องหลังของย้ำคิดทำคือรู้สึกชีวิตมันไม่ปลอดภัยจึงคอยย้ำทำนะฮะเพราะต้องการให้แน่ใจแน่นอนยิ่งทำให้เกิดย้ำคิดย้ำทำมากขึ้น และสุดท้ายที่หนักมากคือหวาดระแวง ตื่นตระหนกคือแพนิคตกใจง่าย ใจสั่นง่ายนะโกรธแค้นนะโกรธค้างอาฆาตแค้นนี่คือเส้นประสาทตื่นตัวแล้วเราไปแก้ที่ความคิดบอกว่าใจเย็นใจเย็นไม่ประโยชน์นะ บอกให้ทำใจทำใจไม่ประโยชน์ แต่ถ้ามันลงไปส่วนล่างเนี่ยว่าขวัญเส้นประสาทอ่อนหรือขวัญดีดีฟอร์นะฮะก็จะเส้นประสาทอ่อนตัวนะครับ หดตัวเลยฮะความคิดคิดไม่ออกไม่คิดปฏิบัติต่อนะฮะความคิดหดหู่คิดไม่ค่อยออกหลงหลงลืมลืมอะไรไม่รู้จำอะไรไม่ค่อยได้สับสนไร้อารมณ์นะฮะคุณผู้ชมดูช่วงล่างฮะไร้อารมณ์ชาด้านหรือ numbness เนี่ยอันตรายมากเลยอ่อนเปลี้ยเพลียแรงอ่อนไหวง่ายเหนื่อยง่ายหดหู่ซึมเศร้าซึมเศร้านะฮะ ตรงนี้คือสำคัญมากว่าเกิดจากอันแรกที่ยังไม่ได้เปิดให้ดูนะครับ นะก็คือโชมาคือแบบนี้นะฮะ เมื่อกี้ไปซ่อนภาพไว้ระบบเส้นประสาทอัตโนมัติขวัญเสียเข้าไปตรงนี้พลังทุ่มท้นเข้ามาร่างกายนะฮะนี่คือพลังร้ายแรงเข้ามาทำให้บุคคลเกิดอาการปั่นป่วน หรือค้างค้าง นะทำให้เส้นประสาทคั่งหรือค้าง แค่ตัวช่วยตัวไม่ได้คือ helplessness แล้วก็สู้ไม่ไหว defeated นะฮะพ่ายแพ้ต่อสิ่งนั้น เพราะนั้นโทรมาคือทำให้ตรงนี้ขวัญกระเจิงตรงนี้เมื่อกี้ที่ขึ้นลงเนี่ยความเครียดความกลัวสิ่งต่างจึงฝังติดอยู่ที่ระบบเส้นประสาทนะครับไม่ใช่อยู่ที่ความจริงอยู่ข้างนอกเลยฮะ วันนี้ก็ผมเจอคนไข้ที่ย้ำคิดย้ำทำบัวแต่ย้ำคิดย้ำทำเรื่องตัวเลขไหม มันไม่ใช่โชว์ไม่ใช่เกี่ยวกับเรื่องไม่สนใจเรื่องน้ำทะลักท่วมใดๆนะครับเพราะมันเป็น post trauma แหละคือหลังจากไอ้ย้ำคิดย้ำทำไอ้ละกายนะฮะ เพราะฉะนั้นไอ้ตรง trauma นั้นก็คือนะ ทำยังไงให้เส้นประสาทกลับมาเต้นแบบนี้ จึงทำใจได้ครับเส้นประสาทตื่นขยับขึ้นขยับลงเนี่ยตื่นตัวหายใจเข้าหายใจออกยาวๆจะผ่อนคลายตื่นตัวก็หายใจเข้าแล้วก็ออกนะครับเดี๋ยวเราเห็นวิดีโอชัดเจนมากนะฮะนะตอนนี้ขยับร่างกายเพราะนั้นในตื่นเช้ามาคุณผู้ชมที่4กลุ่มนะที่น้ำทะลักก็คือยกเข่าขึ้นมาได้ไหม นะยกเข่าขึ้นมาอย่างนี้คือเข่าเดี้ยงไม่ได้ นะฮะถ้าเก่งกว่านั้นคือยกเท้าขึ้นชี้ฟ้าอย่างนี้เลย นะฮะ ทำให้ขาแข็งแรงคือเมื่อไหร่สุขภาพชีวิตดีคือเท้ากับขาแข็งแรง และถ้าเริ่มปวดหลังปวดเอวนะฮะก็นอนคว่ำแล้วก็เอาขาขึ้นนะฮะพร้อมกับเอาเท้าเอาแขนขึ้น แต่ถ้าเมื่อยหลังจริงก็ต้องเอาแขนไปข้างหน้านะฮะแล้วยกอย่างนี้ แต่ถ้าปวดหลังจริงเลยต้องเอาเท้า กับขาขึ้นมาพร้อมกันนะครับหน้ากับขาขึ้นมาพร้อมกันทีละข้างก็ได้นะทีละข้างนะครับ แล้วขึ้นมาก็มาขยับเท้านะลุกขึ้นนั่งแล้วก็ขยับเท้าส้นเท้านะปลายเท้าฝ่าเท้าแล้วก็มาย่ำเท้านะฮะย่ำเท้าแล้วก็เป็นไปได้ ก้มลงก้มขึ้นนะครับออกเสียงอู้ว้าวอู้ว้าวนะที่เมื่อ ตอนที่เราได้พูดไปแล้วนะฮะแล้วก็ออกเสียงเนี่ยอู้ว้าวยืดเส้นสายไปซ้ายขวาทีให้ทั้งสมองซีกซ้ายซีกขวาดีขึ้นสมองซีกขวานี่คือรักษาโรคได้ดีนะครับแล้วก็โยกท้องเนี่ยโยกตัวแล้วก็โยกตัวเงี้ยนะฮะโยกทั้งตัวเลยนะทั้งแขนทั้งไล่ลำเลยทั้งชีพจรทั้งแขนนะครับ เนี่ย แล้วก็เป็นไปได้ถ้าคนที่ไม่ยอมลุกขึ้นมานะฮะ ก็ให้แตะตรงฝ่าเท้าขึ้นมาแตะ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 ให้เซลล์ทั่วร่างกายมันตื่นตัว ที่ผมเรียกเทคนิคการฟื้นฟูขวัญและเพิ่มพลังชีวิตใหม่คือ นะให้เซลล์มันรู้สึกตัวและก็ตื่นตัวก็คือแตะแตะแตะหน้าขาหน้าเท้าขึ้นมาเรื่อยแล้วก็บอกปลอดภัยปลอดภัยปลอดภัยอยู่รอดแล้วอยู่รอดแล้วนะฮะอะไรอย่างเงี้ยนะครับนะฮะ แล้วก็ขึ้นมาตรงนี้นะฮะคุณผู้ชมนะ ดูภาพเนี่ย นั่งถ้าคน ยังขยับเท้าไม่ได้ก็นั่งอย่างนี้แล้วก็เท้าเนี่ยนะดูภาพผมไปด้วยก็ขยับขาขยับขานั่งไปแล้วขยับขาขยับขานะฮะ แล้วก็ท้องขยับขับเคลื่อนแล้วขยับขามากขึ้นอีกนะครับแล้วก็หายใจตรงเนี้ยเอามือขวาสอดเข้าไปตรงรักแร้ซ้ายแล้วมือซ้ายไปสอดอยู่ตรงต้นแขนขวา กดไว้แล้วก็ดันหายใจเต็มๆเข้าไปเพื่อจะ ดันให้ลมหายใจเต็มแน่นลึก สู้กับมือที่เราดันเข้าไป แต่คนที่อยู่ในภาวะสะเทือนขวัญหรือหดหู่ มันจะดันดันไม่ออก เราก็ช่วยดันนะช่วยดันหรือออกเสียงฮู้ฮ่าอะไรเงี้ยนะฮะ แล้วก็เอามือนะฮะที่อยู่ตรงท้องตรงหน้าอกมือด้านซ้ายก็ได้ครับแตะหน้าอกมือขวาแตะท้องนะฮะหรือลูบท้อง นะคล้ายๆขวัญเอ่ยขวัญมาส่วนใหญ่เวลาที่เด็กตกใจง่ายเนี่ยเราจะตบที่หน้าอกกับแตะที่ท้องท้องเป็นส่วนที่ร้อนสุดก็มาย้ายมาจากมือขวามาอยู่ที่หน้าผากนะฮะอันนี้ก็ทำให้อาการดีขึ้นแหละนะครับเพราะฉะนั้นหลังจากนั้นได้ก็ทำให้พยายามย่ำเท้านะฮะเท้าเป็นพลังชีวิตเลยพลังสมอง ย่ำเท้าซ้ายเท้าขวาสลับข้างกันกับแขนนะครับเท้าซ้ายย่ำลงมือขวายกสูงนะเท้าขวาลงเท้าซ้ายมือซ้ายยกสูงนะเหล่านี้คือท่าสลับข้างจนทั้งฝรั่งเรียกว่าบินยิมนะท่าฝึกพลังสมองนะครับแล้วเป็นไปได้ก็โยกท้องเนี่ยฮะ นะฮะอย่าโยกแบบโอ้โหพุงใหญ่งั้นฮะโยกซ้ายไปขวาซ้ายไปขวาแล้วเป็นวงรีเป็นวงกลมนะฮะ เพื่ออะไรท้องขยับขับเคลื่อนก็เกิดอารมณ์รู้สึกและระบบการย่อยอาหารการกินก็ดีขึ้นนะครับคนที่มีโชมาจะขับถ่ายไม่ออก เวลาจะปวดท้องเลือดแต่ถ่ายไม่ออกนะฮะหรืออารมณ์ไม่มีเลยมันเหือดแห้งพูดแต่เรื่องเศร้าๆทุกข์ๆนะฮะทุกวันนี้เราได้ข่าวที่มีแต่ข่าวร้ายหมด เหตุผลเพราะจริงๆแล้วเราเห็นแก่ตัวมากอารมณ์เราฝืดเรากำลังตื่นตระหนกนะความรู้สึกกำลังกลัวนะตื่นตระหนกนะแค่น้ำ ขั้นมาแค่ทะลักเข้ามาหรือแค่ท่วมเข้ามานิดหน่อยที่กรุงเทพนะครับก็ตกใจหมดแล้วเราไม่เห็นคนที่นครสวรรค์หรืออยุธยานะครับที่ทะลักเข้ามาปทุมเนี่ยแบบตั้งตัวไม่ติดเลยนะครับมันยังไงต้องเมื่อเลือดลมไหลเวียนนะจากไอ้ธรรมดาเนี่ยจากบนน้ำต้องจากบนสู่ล่างแต่ชีวิตมนุษย์นั้นเซลล์จะงอกเงยจากล่างสู่บนนะครับก็ต้องจากฝ่าเท้าแล้วก็หมุนตัวแล้วก็หมุนท้องทำให้เกิดระบบการย่อยอาหารขับถ่ายง่ายแล้วก็กินอาหารได้อร่อยนะครับเพราะฉะนั้นการกินต้องสม่ำเสมอนะสัก3 มื้อ 4 มื้อนะฮะท้องไม่หิวแล้วก็กินให้มีรสชาตินะครับหลังจากนั้นก็ถ้าเป็นไปได้ก็ขยับนะเข้าหากัน คนหนึ่งยืนอยู่แล้วคนหนึ่งเดินเข้าเดินเข้าถ้าขวัญผวาขวัญเสียขอเข้าไปปุ๊บมันใจสั่นมากเลยนะครับห่างกันประมาณ99นะฮะประมาณนี้ห่างกัน99คนหนึ่งอยู่ที่คนหนึ่งเดินเข้าไปทีละก้าวทีละก้าวช้าๆนะฮะ เพราะตอนนี้โชมาหรือขวัญสะเทือนนั้นพอเดินเข้าไปเหมือนกับเป็นพลังร้ายแรงเข้ามา เพราะฉะนั้นคนที่ตั้งรับอยู่จะขวัญเสียหมดเลย เนี่ยมันใจสั่นนะหายใจไม่ออกมือไม้สั่นเดี๋ยวจะมองเห็นวิดีโอซึ่งเมื่อคู่นี้เปิดไม่ได้เดี๋ยวผมคิดว่าเดี๋ยวช่วงหลังผมจะเปิดให้ได้ดูเนี่ย พอเดินเข้าไปถึงห่าง1 ก้าวนะฮะ ถ้าคือเดินเข้าไปแล้ว คนที่ตั้งรับไม่ไหว เขาก็ใจสั่นหรือเข่าสั่นหรือขาสั่นหรือตาสั่นนะหรือใจสั่นแล้วแต่นะฮะ ให้ยกมือไม่ต้องพูดนะยกมือสูงขึ้นนะครับ ถ้าภาพผมอยู่ข้างล่างได้ดีฮะยกมือสูงขึ้นเพื่อต้องการคนเดินเข้ามานั้นหยุดอยู่ตรงนั้น นะหยุดอยู่ตรงนั้น เราคนที่เดินเข้ามาต้องหยุดนะฮะ แล้วคนที่ยืนตั้งรับอยู่ก็ให้จิตความรู้สึกนั้นเรียกว่า my sight นะฮะ คล้ายๆความรู้สึกอยู่กับร่างกายส่วนที่สั่น ที่เวลาผมสอนหัวเราะเรียกว่าจุดอ่อน เช่นใจสั่นอยู่ที่หัวใจ ไม่ต้องไปทำให้มันดีขึ้นหรือไม่ต้องทำมันแย่ลงไม่ต้องทำอะไรเลยฮะให้รู้สึกอยู่ตรงนั้นเรียกว่าเป็นความรู้สึกตัว เมื่อไหร่เรารู้สึกตัวที่เรียกว่า restoring the wisdom of the body นะครับไอ้สัญชาตญาณจะกลับคืนมาเลย แต่อย่างเดียวที่สัญชาตญาณไม่กลับคืนมาคือต่อมาโชมาทำให้กระบวนการนึกคิดแต่แง่ร้ายหมกมุ่นคิดอยู่ตามลำพังในโลกคนเดียวนะไม่สนใจไม่พูดคุยกับใคร อันนี้อันตรายหรือก้าวร้าวสายพูดแต่เรื่องซ้ำๆซากๆนะว่าน้ำ ท่วมดังที่ทุกวันนี้คนกรุงเทพทักกันอย่างเงี้ย นะ บ้านเธอท่วมยังเธอโดนยัง เธอหนีไปไหนเอาตอนนี้ก็มาขวัญเสียกันหมดนะจะไปต่างจังหวัดจะไปพัทยาไป จันทบุรี เหล่านี้ เราไม่เคยรู้ตัวเลยว่าเราเห็นแก่ตัวแค่ไหน เรามัวแต่ ห่วงเรื่องทรัพย์สินเงินทองหรือบ้านเรือนรถรานะเต็มไปหมด แต่เราลืมห่วงไปสำคัญมากสุดคือสุขภาพชีวิต เราต้องรักษาสุขภาพชีวิตให้ดีฮะสุขภาพชีวิตมีกายใจสังคมจิตวิญญาณนะครับพอเราเดินเข้าไปพอรู้สึกว่าขวัญเสียตรงไหนก็เอามือ ปล่อยไว้แล้วก็ อยู่ถ้าเขาดีก็โบกมือเข้าแล้วก็เดินเข้าไป ถ้า1 ก้าวแล้วเขามีอาการไม่ดีก็ถอยหลังนะถอยหลังถอยหลังก็ขวัญเสียได้นะครับก็เดินเข้าเดินออกเงี้ยทุกวันทุกวันดีกว่านั่งเฉยๆนะครับ ช่วง ครึ่งสองนั้น ผมจะเปิดวิดีโอที่ปีเตอร์เลวินส่งลูกน้องนะฮะไปรักษาคนที่ ญี่ปุ่นนะฮะจะเห็นภาพชัดเจนครับ แล้วพบกันอีกสักครู่นะครับช่วงที่สองครับ